สัมฤทธิ์ล้นผลงานการศึกษา พรจากฟ้าเห็นประจักษ์เป็นศักดิ์ศรี สุจริตคุณธรรมมั่นความดี วันวจีงามสง่าสถาพร สิริก่อเกิดผลดลประจักษ์ ธัญลักษณ์ยอดเยี่ยมเปี่ยมคำสอน ประโยชน์เด่นปรากฏทุกบทตอน สุนิงพรจากฟ้ามาเป็นครู ธนศาสตร์สมค่าปัญญาล้ำ พงน้อมนำให้เห็นเป็นนักสู้ เรืองวิไลคุณธรรมนำความรู้ เลิศในหมู่ผองข้าปัญญาชน ภาคภูมิใจในความรู้มอบสู่ศิษย์ สิงสถิตหาญกล้าสง่าผล อ้ายเอื้อยมอบใจรักจากทุกคน ขอเทพดลสุขทุกท่านนิรันดร์เทอญ โรงเรียนบัวใหญ่พิทยาคม สถานอบรมเหล่าศิษย์ทั้งหลายให้มีความรู้ กอบด้วยคุณธรรมความดี เป็นบ้านหลังที่สองของลูกๆ นักเรียน และเป็นครอบครัวใหญ่ของคณะครูและบุคลากร ที่คอยโอบเอื้อเจือจานความรัก ความห่วงหาอาทรให้แก่กัน ผูกพันกันด้วยสายใยแห่งความทรงจำ ทั้งสุขทุกข์จนยากที่จะลืมเลือน และเมื่อกาลเวลาล่วงเลยผ่านไป สายลมแห่งความเปลี่ยนแปลงก็พัดผ่านให้หัวใจของพี่น้องชาวบัวใหญ่พิทยาคม ต้องหวั่นไหวอีกครั้ง สายลมที่พัดเอาความชื่นชมยินดี มาสู่ ผอ.สัมฤทธิ์ พรสุวรรณ์ หัวหน้าผู้ใจดี ที่ได้โยกย้ายไปเติบโตในหน้าที่และบทบาทของผู้บริหาร อันเป็นโอกาสที่ท่านจะได้นำความรู้ ความสามารถ ประสบการณ์ ไปสร้างสรรค์การศึกษาให้กับแผ่นดินผืนใหม่ที่ชื่อ โรงเรียนเวียงวงกตวิทยา หลังจากที่ท่านได้พากเพียรแผ้วถางและสร้างสรรค์โรงเรียนบัวใหญ่พิทยาคม ให้รุ่งเรืองและงอกงาม จนผลงานเป็นที่ปรากฏชัด ตลอดระยะเวลา 5 ปีที่ท่านได้ทำหน้าที่ผู้นำในรั้วน้ำเงินขาวแห่งนี้ วันนี้ต้นไม้แห่งการศึกษาที่ท่านผอ.สัมฤทธิ์ พรสุวรรณ์ได้ปลูกไว้ ก็ได้หยั่งรากลึกและแข็งแรงพอที่จะเติบโตได้ด้วยตนเอง และรอออกดอกออกผลความสำเร็จให้ผู้พบเห็นได้หวนรำลึกและนึกถึง หัวหน้าผู้ใจดี แห่งครอบครัวบัวใหญ่พิทยาคม ไม่เพียงเท่านั้น ความชื่นชมยินดีที่เกิดขึ้นในห้วงเวลานี้มีมากมายเหลือเกิน เมื่อพวกเราได้ยินข่าวแห่งความสำเร็จของคุณครูสิริธัญ ประสุนิง พี่เป็ดของน้องๆ บัวใหญ่พิทยาคม ได้รับแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งรองผู้อำนวยการสถานศึกษา เปลี่ยนบทบาทและสถานะจากครูผู้สอนไปเป็นผู้บริหาร เป็นโอกาสที่ดีเหลือเกิน ที่ว่าที่ท่านรองสิริธัญ ประสุนิง จะได้นำความรู้ ความสามารถไปใช้ขับเคลื่อนการศึกษาให้น้องๆ ได้เห็นและร่วมชื่นชมยินดีต่อไปในอนาคต เสียดายแทนก็แต่โรงเรียนบัวใหญ่พิทยาคมจะขาดครูที่มากด้วยประสบการณ์ความรู้ ขาดเสาหลักค้ำชู ขาดพ่อครูผู้มีเมตตาต่อลูกๆ นักเรียนไปอีกหนึ่งท่าน เหลือไว้แต่เพียงภาพความทรงจำและคำสอนที่พี่เป็ดฝากไว้ให้กับน้องๆ ได้นำไปใช้สานงานต่อก่องานใหม่ เพื่อสร้างครอบครัวบัวใหญ่พิทยาคมต่อไป ความปลาบปลื้มใจยังไม่ได้หมดเพียงเท่านั้น คุณครูธนพงษ์ เรืองเลิศ ก็ได้โยกย้ายตำแหน่งกลับไปยังภูมิลำเนา ได้อยู่ร่วมกับครอบครัวอันเป็นที่รัก ภายใต้ชายคาของบ้านหลังน้อยๆ ที่งดงาม ได้พบหน้าภรรยาอันเป็นที่รักในทุกๆ วัน และลุ้นรอวันที่พยานรักตัวน้อยจะปรากฏตัวให้หัวใจได้ชุ่มชื่นสดใส แต่ก็เป็นความท้าทายในการเปลี่ยนบทบาทในการทำงาน จากครูโรงเรียนมัธยมสู่ครูโรงเรียนประถม แต่พวกเราเชื่อมั่นว่า ครูธนพงศ์จะสามารถเป็นครูที่ดีได้ ไม่ผิดแผกแตกต่างจากการเป็นครูที่โรงเรียนบัวใหญ่พิทยาคม เด็กนักเรียนตัวเล็กๆ ก็จะได้เรียนวิทยาศาสตร์แสนสนุกกับคุณครูสุดเท่ แค่คิดก็น่าสนุกแล้ว และบุคคลที่สำคัญในครอบครัวบัวใหญ่พิทยาคมของเราอีกท่าน คุณครูภาคภูมิสิงห์อ้าย สายเลือดบัวใหญ่พิทยาคม จากนักเรียนสู่บทบาทของนักศึกษา และกลับมาเป็นคุณครูสอนน้องๆ แม้จะในช่วงระยะเวลาสั้นๆ เพียงหนึ่งภาคเรียน แต่เชื่อได้เลยว่า คุณครูภาคภูมิจะได้รับประสบการณ์ และได้รับการบ่มเพาะอย่างดี เพื่อเตรียมพร้อมสำหรับการเป็นครูอย่างเต็มตัวในอนาคต และเมื่อถึงวันนั้น โรงเรียนบัวใหญ่พิทยาคม ก็ยังคงรอต้อนรับคุณครูคนใหม่ที่ชื่อภาคภูมิสิงห์อ้ายอยู่เสมอ สายลมแห่งการเปลี่ยนแปลงพัดพาพวกเราให้ต้องห่างกัน แต่ก็เป็นการจากลากันแต่เพียงร่างกาย จิตวิญญาณ และสายสัมพันธ์ของพวกเราจะยังเชื่อมชิดแนบสนิทกันเสมอ ความคิดถึงจะเป็นเครื่องย้ำเตือนว่าครั้งหนึ่ง พวกเราเคยร่วมทุกข์ ร่วมสุข ผ่านร้อน ผ่านหนาว ทุกเรื่องราวมาด้วยกัน และจะเป็นความทรงจำที่ดีตลอดไป ขออวยพรให้ทุกท่านจงมีความสุข สุขภาพแข็งแรง ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน ได้พบเจอเพื่อนร่วมงานที่ดี เป็นกัลยาณมิตรต่อกัน และรอวันที่พวกเราจะได้กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่ง ณ โรงเรียนบัวใหญ่พิทยาคมแห่งนี้